สวัสดี พุ่นไปพุ่น ย่างพุ่น ย่างพุ่น พุ่น ย่างไปเบิ่งก่อนพุ่น
ตอบ
สวัสดี ยังไงพี่น้องมื้อนี้ ณ ตอนนี้อยู่บางบ่อ อยู่กับ The Peg Inter มื้อนี้สิมาเหมาสระเนาะพี่น้อง เหมาสระที่แพงที่สุดในประเทศไทย เบิ่งสระเลยครับ เบิ่งบริเวณสระนี่เหมา 50,000 50,000 บาท ตอนนี้กำลังสูบน้ำนะครับ ตอนนี้กำลังสูบน้ำ กำลังทำความสะอาดบ่อ เดี๋ยวพอทำความสะอาดเสร็จ เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึงเนาะ ตอนนี้ถือว่าอยู่บางบ่อ สมุทรปราการ หลังจากโควิดซา อันนี้เครื่องปั่นเนาะ เครื่องปั่นอากาศ เครื่องปั่นอากาศ <laughs> นี่บ่อนี่นะครับ บ่อนี่ บ่อนี่ เออ บ่อนี่แหละที่ต้องขึ้นปลา เหมาเขาเจ้าไว้ 50,000 เอา จังไปชมเบิ่งเครื่องเนาะ เราจังไปชมเบิ่งเครื่องสูบ บกง่ายบ่เครื่องสูบอะไร
สต็อปวะ
อันนี้บ่อกุ้งเนี่ยนี่ บ่อกุ้ง บ่อกุ้งเขาจะปล่อยปลานำแล้วเนี่ย
ไม่เห็นนะ
โอ้ บ่อเด้อครับ
โอ้ กล้องสั่น ขออภัยด้วยครับพี่น้อง มีแนวถือกล้อง ขากล้องบ่นะ บ่มี
เออ ถามมา ถามมา
เดี๋ยวยางนำไปครับ
นกเพนกวินหมดละ
พี่น้อง บรรยากาศ
รอบบ่อ คุณอ่ะ เบิ่งรูปปลา
ปลาเล่นไหลพี่น้องเอ้ย
เบิ่งโลด เบิ่งปลาเลย
คุณนะครับ
50,000 นี่คุ้มบ่นี่ 50,000 อ่ะ
50,000 พี่น้องเอ้ย 50,000
ฮะ 50,000 นี่คุ้มบ่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันว่าได้หลายส่ำใด นี่เหมา 50,000 เดี๋ยวเจอกัน
เราซื้อได้เนาะ แม่นบ่ เราซื้อบ่อนี้ได้เนาะ
มา มา ครับ ตอนนี้ทีมงานกำลัง
โอ้ ครับ
กำลังทำความสะอาดบ่อ มาดูครับ ท่อซิ่ง ท่อซิ่งที่ไม่เหมือนใคร คลองไงครับคลองไงเขาสูบออกจากคลองนี่เขาใช้คลองนี่ นะครับต้องค่อยดูกันนะครับเดี๋ยวจังมาเบิ่งตอนที่น้ำบกอีกทีนึงตอนนี้กำลังสูบน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับคลิปนี้ฝากไว้กันครับ The Next Inter